ส่วนใครที่ถามถึงละครเรื่องใหม่ของหมอก้อง สรวิชญ์วันนี้แหวนจัดให้กับละครเรื่องใหม่ล่าสุดของคุณหมอสุดหล่อคนนี้ และหลังจากนั้นใครที่เป็นแฟนๆของคุณชายหมอพุทธิพัฒน์เตรียมตัวกันให้ดี เพราะว่าคุณชายจะควงนางสาวศรีสยามมาแชทกันสดๆด้วยล่ะค่ะ
พระเอกหมอก้อง สรวิชญ์ก็กำลังเตรียมคืนจอในบทบาทใหม่ที่หวานชื่นใจตั้งแต่ชื่อละคร เรื่องนายยิ้มมะยมหวานงานนี้รับรองว่าแฟนๆหน้าจอได้ฉีกยิ้มกันบานแฉ่งแน่ เพราะหนุ่มก้องได้รับบทหามไม่ธรรมดาเป็นเจ้าของโรงแรมหรูที่มาชอบนางเอกเจ้าของสวนมะยมมิเชลเบอร์แมนเพราะสวยใสไม่เห็นแก่เงินเลยแอบปลอมตัวมาเป็นคนงานชื่อนายยิ้มคอยช่วยเหลือนางเอกตลอดการันตีความสนุกโดยผู้จัดพี่กอบสุขเจ้าแม่ comedy กำกับโดยพี่เล็กนรงค์งานนี้นอกจากได้ฮาแล้วยังได้ลุ้นกันตลอดเรื่องว่านางเอกจะรู้ประวัติของพระเอกไหมแค่เริ่มถ่ายทำหนุ่มก้องก็ออกปากว่าเรื่องนี้ครบรสถูกใจแฟนๆแน่นอนค่ะ
วันนี้มาเป็นแบบว่าเป็นพัสดาเนี่ยเพราะว่า
อา ปกติอะ
ปกติเราจะเป็นแบบนี้แต่งตัวแบบเยอะๆอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบเป็นผู้ดีครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันมีแต่เปลือกชีวิตคนเราอะไรเงี้ยก็เลยต้องปลอมตัวเป็นนายยิ้ม
อ๋อเหรอคะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
เข้าไปอยู่ในบ้านเขาไปแอบไปเจอเขาแล้วก็ชอบสอนไหมสอนได้แนวความคิดเยอะมากว่าชีวิตคนเราอย่าไปยุ่งกับเปลือกมากและสุดท้าย
ค่ะ
comedy ไหม comedy ครับยังยืนยันว่า comedy อยู่